สบายดีพี่น้อง แจ่วพันกระปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ มาพันกระปุ้นยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย
มากินดอก
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พันกระปุ้นยามเที่ยงพี่น้อง
นั่งดีๆ ก่อน นั่งดีๆ
ได้
เออ มาอย่าได้นี่ฮะ นี่ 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 คุณอายนี่ คุณอาย
มาเด้อ พันกระปุ้นในหอยแดงพี่น้อง เก็บมาแต่นา
เก็บมาแต่นา
บ่วงมาน้ำใต้
นี่บ่วง
บ้า อันนั้นอ่ะ ปะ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 
สบายดีป้าลุงไหน สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง เป็นกระเทย นุ่งเสื้อผู้หญิง ไปทางผูกกับตัวนะ
จ้า
เอามาเถอะครับ
ไม่งั้นพี่
แม่เป่าเอ้ยแน่ บุคคำไหมลูก บุคคำไหม
นี่เส้นเฟ้อ
คำ
เส้นเฟ้อ
ได้กินดอก อันนี้เชอะ คนน้อยนี่เชอะ นั่งลง นั่งลง ถ้ามันจะคว่ำ
แม่
คือจะเผ็ดแล้วใส่หลาย
โอ้ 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 โอ้
ใส่หลาย
โอ้ ทั้งมือ ไอ้ได้ยังได้พักบ่แมวให้เด้อ อย่าได้ อย่าได้ ดึงไป อันนี้ อันนี้ อย่า
เอาไป
มือให้ได้เนี่ย เดี๋ยวเขาให้ได้ไป
เอาแพงมา แพงมา
เอาไปล้างหน้า ไปล้างหน้าไป มีแต่น้ำตาลเนี่ย ล้างหน้าก่อนแน่ มอมแม่มันด้วย
ปวดมือ
ติ๊ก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  ขี้ล้อบ่ ขี้ล้อบ่
ขี้ล้อ
ขี้ล้อบ่ โอ้ อายมีล้อประจำตำแหน่ง
ไม่ตาพร้อม
บ่ลงได้ โอ้มีตาพร้อมมีตาพร้อม
อ้าวไม่ตาพร้อม
นี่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 บ่อยู่ได้ ให้หูกับมาแตกมาเข่ามาจากคน อยากได้ยัง ไม่ชี้เลย ไปกินนะ
มาไว้กินนะ
กินนะ
กินมันเพชร
กินมาได้เหรอไอ้ฮะ
กินดวุ่น
กินมาได้ กินมาได้
อืม
กินมาได้ไร
เอากับแกไป
เพชร
เอารู้ชับเมก็ได้อะ ชับเมเบิดเนี่ยเด้อ เบิดเด้อ มีโดดคลิปแล้วหรอบ่
เนี่ย
ยัง
ไอ้มีโหลดแล้วแล้ว
เอ้ย
แม่ กันกับแม่กันกันละ
เดี๋ยวไปเปิดเลยกับโป กับโป ไปมาสิให้เบิ่ง เบิ่งได้ไหมเบิ่งได้ไหม ตบมือได้ตบมือได้เย้ เย้ เย้ ฮะ เฮ้ยมันหัวคืออายเลย
อันลังมือดับ
ยายมันน้องมึง
เอายังมาพี่ยังเบิ่งนะ น้องพี่เบิ่งพี่ มาตั้ง
ไป อืม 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 อ่ะ ให้เบิ่งอ่ะบอก บ่มักแล้ว เบิ่งตัวใดเบิ่งตัวใดเบิ่งตัวใด ตัวนี้บ่ ก็สิได้กินพี่น้องเอ้ย
แม่ น้ำไหน
น้ำในตู้ตาย เอา
เอา เอาน้ำมาใส่ ไม่ซุกเหรอไม่อุ่น ก็ มีบ่จะอ่ะ น้ำกินอะไรวะ
จะขายให้เฮ็ดห่อเมี่ยงนี่ก็ได้ขาย ขายเป็น
หาซื้อบ่
แผ่นแล้วก็ มีเวลาเฮ็ดได้
สลัดเนาะ
แสบพอจะนำ
แย่มันบุไว้นะ
รู้ เอางัวก็เฮ็ด
กลัวหมี่ก็ได้ขายจ้ะ
ว่า ก็มีบ่ได้ขาย
จากสองถุงสามถุง ถุง5,000 5,000 60แล้วเนาะ
แต่นะ5,000บ่ได้ขึ้น
ไม่ขึ้น
เอาน้ำมันนี่เนี่ยมา มันเอาน้ำมันนี่เนี่ย เอาน้ำมา
อืม
เอาน้ำกินด้วยเอาน้ำมา
น้ำกินแล้วบ้างค่ะ มาไหม อืม
ลงมาใต้เสียง
ร้องเพลงอีกแบบ
ไปไปไป
เมื่อแล้วบอก ยังเนาะ
แม่พี่น้องถึงเราไปกิน
ตอนนี้ไปอยู่พี่น้องเลย
กินเมื่อบ้าน
วันนี้ขึ้นมันขึ้นรถน้ำขาพี่น้อง
อืม
เห็นเราขึ้นรถน้ำขาววะ รถหยัง
เอารถแบบเนี้ยรถจ้างเนี่ย
รถโดยสารบ่รถใหญ่ๆบ่ ลัดรถพี่น้องลัดรถลง หันเช้า ลัดรถอยู่เฮือน
มันขับแบบถอยมา
เอาถอยมาโอ้
ก๊อบก็ไปปะ
เอ้ยเรานั่งเลยนะบนนี้บล็อกหารถ
มาทางนี้แบบนี้
อืมมาพี่ชิมือ
น้องวัน น้องวันเห็นมันอยู่
อืม
เห็นมันขับมา
ได้มา
ถอยหลังมา ถอยหลังมาเลย
เดี๋ยวประหลัดมันยาก
เอาไปมันนิ่งมันนิ่งได้ถอยหลัง
ถ้าว่ามันเห็นบ่อนไปเท่าเงี้ยโทรศัพท์แล้ว รถ
อืม บ้างบ้างบ้าง ไปหา ยังมาขายพวกเยี่ยมเลย ไม่ทำไปพวกเยี่ยมเลย อุ้ย เออเออเบิ่งเบิ่งเลย วิวิ เออเออเออไม้เบิ่งตัวนี้ฮะโอ้ นี่ นี่ ชาชา อันนี้
เข้าแล้วไปหน้าพี่น้องเออทำคุณแล้ว
เห็นไหม
มาเก็บหอย มาเบิ่งน้ำกาเลย
ไปเบิ่งกาพร้อม
เช้านี้ไป80,000ค่ะ
ไปหอยปะไปบ้านเนี่ย จะขายที่หอยเนาะอันนี้มี
ขายเป็นโล โล7,000
โล ดึงไว้ครับเอ้ยมันขาดแล้วครับ มามา
ให้เหมือน ให้เหมือนแล้วก็เก็บ ไปได้ด้านแม่ มา มา กินแน่ กินแน่มองหน่อยหนึ่ง
ไก่เอ้ยให้มันน้องก่อนมึงเนาะ
คือแต่มันเบิดแล้วเบิดตัวนี้ ไม่เย็นเอาอยู่กระติกหายังอยู่ค่ะอยู่ในตู้เย็นพุ่น อย่าลืมตู้ก๊อฟ
ลาไปก่อนนะมึงน้องเด้อ
ตายแล้วบ่
อืม
ลาไปก่อนนะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย